สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอ เรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมือง พลังประชารัฐ จุดเปลี่ยน จุดสิ้นสุด ผลพวง รัฐประหาร ปรากฏการณ์ของพรรคพลังประชารัฐกำลังถูกจับตามองเพราะพรรคพลังประชารัฐเป็นพรรคแกนนำในฟากฝั่งของพรรคร่วมรัฐบาล นอกจากนี้พรรคพลังประชารัฐยังมีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีหลังการเลือกตั้ง พลเอกประยุทธ์เป็นหัวหน้าคณะรัฐประหารเมื่อปี 2557 และต้องการสืบทอดอำนาจต่อเนื่องจากคสช.มาสู่การเลือกตั้งในปี 62 และวาดหวังว่าจะอยู่บนตำแหน่งหลังการเลือกตั้งอีก 2 ปีข้างหน้า สอดคล้องกับคำประกาศของพลเอกประยุทธ์ก่อนหน้านี้ รัฐบาลจะอยู่ครบเทอม อย่างไรก็ตาม ความหวังกับความจริงอาจจะไม่สอดคล้องกัน เพราะพรรคพลังประชารัฐในยามนี้ระส่ำหนัก ข่าวคราว ความแตกร้าว พาดพิงไปถึงพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ หัวหน้าพรรค แม้แต่การออกตรวจพื้นที่เมื่อวันที่ 22 กันยายน ก็ปรากฏข่าวการประลองพลัง สสกลุ่มใหญ่ร่วมทริปกับพลเอกประวิตรเดินทางไปตรวจพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สสอีก 9 คนไปต้อนรับพลเอกประยุทธ์ที่จังหวัดเพชรบุรี กลายเป็นประเด็นความขัดแย้งในพรรคอยู่ในขณะนี้ ทั้งหมดสะท้อนอาการไม่มั่นคง เมื่อพรรคแกนนำรัฐบาลเริ่มสั่นคลอน อนาคตของพลเอกประยุทธ์ก็ถูกจับตาตามไปด้วย ย้อนกลับไปดูการรัฐประหารก่อนหน้าการรัฐประหารเมื่อปี 2557 พบว่าการรัฐประหารปี 2534 พลเอกสุนทร คงสมพงษ์เป็นหัวหน้าได้ยึดอำนาจจากรัฐบาลพลเอกชาติชาย ชุนหวัน แต่งตั้งนายอานันท์ ปันยารชุน เป็นนายกรัฐมนตรี ยกร่างรัฐธรรมนูญเสร็จก็มีการเลือกตั้งในปี 2535 ครานั้นได้จัดตั้งพรรคสามัคคีธรรมขึ้นมาเพื่อสืบทอดอำนาจคณะรัฐประหาร แต่ก็เกิดเหตุที่ทำให้ นายณรงค์ วงศ์วรรณ หัวหน้าพรรคเป็นนายกไม่ได้ พลเอกสุจินดาต้องมารับตำแหน่งนายก จนเกิดเหตุการณ์พฤษภา 35 สุดท้าย พลเอกสุจินดาต้องลาออก แล้วพรรคสามัคคีธรรมก็ค่อยๆสลายไป ขณะที่ การรัฐประหารเมื่อปี 2549 ที่มีพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินเป็นหัวหน้านั้น เมื่อยึดอำนาจจากรัฐบาลของคุณทักษิณชินวัตร ก็ได้ตั้งรัฐบาลพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ บริหารประเทศเพียง1 ปี ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เสร็จสิ้นก็เลือกตั้ง พลเอกสุรยุทธ์ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองอีก เช่นเดียวกันกับพลเอกสนธิที่ลดบทบาทตัวเองออกไป ผลการเลือกตั้งปรากฏว่าพรรค พลังประชาชนได้เป็นรัฐบาล การรัฐประหารเมื่อปี 2557 พลเอกประยุทธ์เป็นหัวหน้า ยึดอำนาจจากรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร หลังจากยึดอำนาจพลเอกประยุทธ์เป็นนายกเอง และเมื่อมีร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่และประกาศใช้เมื่อปี 2560 มีการตั้งพรรคพลังประชารัฐขึ้นมาเพื่อสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกหลังการเลือกตั้ง รัฐธรรมนูญมี กติกาที่เอื้อให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายก โดยเฉพาะการให้สวร่วมโหวตเลือกนายกด้วย ผลสุดท้ายพลเอกประยุทธ์ได้เป็นนายกรัฐมนตรี รวมระยะเวลา 24 สิงหา 2557 มาถึงบัดนี้ก็กว่า 7 ปี ขณะที่พรรคพลังประชารัฐได้ทำหน้าที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์ มาตั้งแต่การเลือกตั้งปี 2562 โดยรัฐบาลจะครบเทอมในปี 2566 พอการเมืองเข้าสู่ปี 2564 ก่อนจะครบเทอมพรรคพลังประชารัฐก็เริ่มโซเซ นับตั้งแต่การเคลื่อนไหว โดยทีมบริหารชุดเดิมนำโดยนายอุตมะสาวนายน และดันพลเอกประวิตรขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคแทน มีนายอนุชานาคาศัยจากกลุ่มสามมิตรเป็นเลขาธิการพรรค จากนั้นไม่นาน เกิดความเคลื่อนไหวภายในพรรคอีกครั้ง โดยนายอนุชาลาออกจากเลขาธิการพรรคเปิดทางให้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าขึ้นมาเป็นเลขาธิการแทน การปรับเปลี่ยนแกนนำของพรรคพลังประชารัฐเกี่ยวโยงกับการปรับครม.เมื่อตอนที่เปลี่ยนหัวหน้าพรรค พลังประชารัฐจากนายอุตมะเป็นพลเอก ประวิตร ก็เกิดการปรับครม.อย่างไรก็ตามการเปลี่ยนแปลงเลขาธิการจากนายอนุชาเป็นร้อยเอกธรรมนัส แม้ครม.จะมีการปรับอีกครั้งแต่ร้อยเอกธรรมนัสยังคงเป็นรัฐมนตรีช่วยเหมือนเดิม กระทั่งการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งล่าสุดเกิดการวัดพลัง ในการโหวตโดยมีข่าวของร้อยเอกธรรมนัสเคลื่อนไหวผลักดันให้โหวตคว่ำพลเอกประยุทธ์ แต่สุดท้ายพลเอกประยุทธ์พลิกเกม และสามารถได้รับเสียงสนับสนุน หลังจากนั้นร้อยเอกธรรมนัส ก็ถูกปรับพ้นครม.โดยที่พลเอกประวิตรไม่รู้ล่วงหน้า
ความคืบหน้าล่าสุดบทวิเคราะห์การเมืองสัญญาณเตือนภัยจากกองเชียร์ของรัฐบาลจากพลังประชารัฐ ไม่ว่าข่าวการส่งชื่อของนายสราวุธเนื่องจำนง เข้าชิงตำแหน่งรัฐมนตรีคนใหม่ ไม่ว่าจะข่าวการส่งชื่อของพลเอกวิทย์เทพหัสดินณอยุธยาเข้าชิงตำแหน่งรัฐมนตรีคนใหม่ ไม่เป็นผลดีต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่เป็นผลดีต่อพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ แม้ว่าเบื้องหลังข่าวการส่งชื่อนายสราวุธเนื่องจำนงจะมาจากคนที่แวดล้อมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แม้ว่าเบื้องหลังข่าวการส่งชื่อพลเอกวิทย์เทพหัสดินณอยุธยาจะมาจากคนที่แวดล้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ เพราะทั้งหมดนี้เท่ากับเป็นการกดดันโดยตรง ไม่ว่าจะต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ว่าจะต่อพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ และสะท้อนให้เห็นความขัดแย้งแตกแยกที่ดำรงอยู่ภายใน รัฐบาลภายในพรรคพลังประชารัฐ ภายใต้กับปิยะโวหารทั้งจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทั้งจากพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณที่ว่ารักกันแน่นเหนียวเหมือนเกลียวเชือก เท่ากับเป็นด่างใบบัวซึ่งปิดอยู่เหนือร่างของช้าง ตัวเบอเร่อ ไม่ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจะยืนยันในความรักความผูกพันยาวนานของสามปออย่างไร แต่ก็ต้องยอมรับว่า มีความขัดแย้ง มีความแตกแยกดำรงอยู่ เป็นความขัดแย้งระหว่างคนที่แวดล้อมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา กับที่แวดล้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ถามว่าเหตุใด รัฐมนตรีที่แวดล้อมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จากสมุทรปราการชัยนาทชลบุรีกระทั่งเพชรบุรีจึงมีแต่พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดากับนายสุชาติชมกลิ่น ถามว่าเหตุใดสสที่แวดล้อมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่เพชรบุรี จึงมีเพียง9คน จำเพาะเพชรบุรีราชบุรีกาญจนบุรี ขณะที่แวดล้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณมากถึง55คน กล่าวสำหรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากล่าวสำหรับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ที่เป็น นายกรัฐมนตรีและที่เป็นรองนายกรัฐมนตรีเคยผ่านตำแหน่งผบ.ทบ.มาแล้ว มีหรือจะมองไม่ออก ย่อมสัมผัสได้ในความขัดแย้งและการแตกแยกภายใน หากทั้งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและทั้งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณมองไม่ออก แทงประเด็นไม่ทะลุย่อมเป็นภัยมาถึงตน ยุทธศาสตร์สืบทอดอำนาจต้องคลอนแคลนไม่บรรลุแน่นอน